สวัสดีท่านผู้ชม เรือโป๊ะเบานะคะสองลำ ยามเช้าเช้าเจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดี ที่นี่อยุธยานะคะ ฝนมามืดตึ๊บเลยท่านผู้ชม ที่ไหนฝนมามั่ง ฝนเริ่มตกแล้วนะคะเพราะพายุเข้า เลี้ยวไปทาง อำเภอนครหลวงนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่แม่น้ำป่าสัก สามแยกวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่ คุณภรรยาพี่กัปตันนั่งดูเชือกอยู่ท้ายเรือ อ่านั่งชิวๆ บรรยากาศสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ ลมพัดอ่อยๆ คุมป้าเต็นมาเพื่อไม่ให้ ฝนตกลงใส่นะ น่าจะล้างเรือเป็นที่เรียบร้อยทำความสะอาดเรือเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูเรือต่องท้ายนิดนึงตับโตพ่นนัมเบอร์สิบเอ็ดค่ะ เรือโป๊ะเบานี่ไม่มีเรือตรงท้ายเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเจอลมแรงๆนี่เอาไม่อยู่นะ พี่กัปตันด้านหน้าลำเดียวเอาไม่อยู่นะ จะเป็นต้องมีเรือตรงท้ายด้วยนะคะ ช่วยบังคับเรือ อีกแรงหนึ่ง เสียงฟ้าร้องหึมๆแล้วจะตกแล้วท่านผู้ชม มาทั่วทิศเลยนะ ตุ้มขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะหลบฝนไม่ทัน ตึบมาเลย ตกแน่ตกแน่ ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ